họ xây là không nam hoàn đi không ra lại... đi ra đi cô cô ô bà cô ơi hết đi sáng không làm xây không làm đâu. xây, như xây. ha đi rồi đẹp rồi nó đẹp rồi Giặc đẹp ngâm ngâm, thẹt là ba สําหรับเดือยเรื่อยเนี่ก็ต้องซื้ออยู่แล้วฮึบป้านี่นี่แหมก็บ่เห็นล่ะว่านี่ยทกบ่เอาผมมือชมซืยอนบ่มีปองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเบิงุมยังเป็นปองอยู่บ่เบิเงบ่โกอัดแล้วแต่ว่าเบิงุมยังพี่น้องเอ้ยอ่าห้องน้ําน มาทางบ้านน้องซาลี่คือเกา้าพี่น้องเนาะตุ <ว Smooth. S 1> ๊กตอนนี้ทางเพิ่นยังอานันย์ยูพี่น้องเลยเพิ่นยังเจาะน้าดาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นกะกะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนะาะว่าจจะอยู่ภายใน,ในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีตอนท้าข่าูซูซองเบากโกสนบทซอปะปะลาวพี่น้อยเนาะ,ะตุ๊กทังทางเพิ่นยังเจาะอยู่พี่น้องเลยเนาะ ฝนตกเพิ่นกะบ่หยุดบ่เซาพี่น้องเอ้ยโอตน่ะอาเดี๋ยวบ่าวขสิถายภาพหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะอ่าทางสร้างเพิ่นยังเจาะอยู่ฝนตกเพิ่นกะบ่หยุดบ่เซาพี่น้องเอ้ยอต่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพหลังพี่น้องเด้อเนาะฝนตกกบ่หยุดบ่เซาพี่น้องเอ้ยคนยังเจาะน้อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเจาะน้บาดาล หน้าหน้ามีพะนเอาพูแต่ห่วยพอเป็นห่วยพี่น้องเลยทางลุมนี่ฝนกระตุกตลอดเลยทางบาทน้องซาลี่นีโอ้โต้นเลยกระไรแต่ว่าล่างเลยนะคนทั้งนี่นี่ล่างเลยวุฒิบ่อเศร้าพี่น้องเอ้อจีทางสร้างพคนโอ้อุปสรรคแห้งพี่น้องเส้นทางคนน่นออนนนปะ,นออะปตาโต้ sang vẫn đang những chó dưới nồng này à tục đang chó nam à bờ đàn thì nồng này thằng bạn nồng xa lì phôn ta tốt thì nồng phôn tốc, Phô này phôn tốt tăng te sau thì nồng này à tục vì lại gần tràn bản xong hơn nó qua bên phía nồng này tục mà thì nồng này thằng hồng nạm hồi nó phía nồng nó มาตเออดองเลยตุ้นตุนบอยตุน,ตนมานมา่นิเล้ยทีไยูนี่ทำนี่นี่ทำเดี๋ยวแล้วเรื่อ,ของ,ของ,ข,องของน้ามึงนเขาเนี่ยแหละเปจะได้และเอาไปเบาเลยอืมหอดไซส์รของนา้งนาเ่านี่ย Nhà đi, nhà đi. Cô cô. Ô bà cô ơi. Hết đi sáng. Làm sao không làm vô. Làm sao như say. say. Ha uh. <laughs> oh, nếu bố nếu đi nó rồi. Đẹp rồi, nó. Đẹp rồi. Ừ. Nghe cái mà... này lại bà cô ơi. Mà ta than nó. Ôi, mình sẽ vào. Ờ, lửa tới thế nó bạn đi nó. มือนมามาเท่ก่อนที่เออขนาดน,น,นั้นนะอันปูนพ่อปูนพยายามบุกพ่อเห็นยังจะสอบเดียวพ่อที่มีเนี่ยบ่พ่อตัวที่มียังไปซื้อเติม<อ>ยังซื้อเติมปูนกับได้กับท่านฮะต้นขอกใส่ยังโอ้ท่านสิอกใส่สวมพันบ่หอยยําช<อ>็อกใส่หั่นเออไม่ยืนสำเร็จเลยตัวตัวว่าอันนั้นโบกบ่ห้าสิโบกบ่โบกมันแล้วแต่ทางวันไหน มันแล่เต่งงบแต่ตะกบแม่แล่เต่ง,งบตาง,งบลายก็ซื้อมาเพื่อเลยซื้อมาเลยสาย,สายกับมปูสายสายกับปูนแมน่เฉลยโบกเฉลยทราบถ้ามันบูมีเรื่องมีก็ได้ละใส่ได้แมนแบบนี้ก็ได้เรื่องได้มันแต่ว่าอ่ทาทั้งอนันเดดอกไฟได้ยดอกเออ,อยังดอกไฟอีกดอกหนึ่งแมนติดอยู่นี่ยังดอกาวเลยยัดยงดอกไฟเนาะดอกยาวติดมาพีมาพีนีกระพงนั่นกระพงอืม มันนี่ซื้อสกอตมาได้บ้านี่นี่มาเนี่ยนี่ติดอันสกอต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 และถ้าไ่อยากได้สกอตเอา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 แปดไม่อันนี้ก็ได้นี่นี่นี่สัญญาณอันนั้นดิอันนั้นดิเขาป่ไม่เชื่อละบอกไม่เชื่อละมาแอบก็ได้นี่นี่เลยมันซีเปื้อนเอาปูนใส่เลยบอยู่อยู่บอได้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  มาไดเอาเอาไม่ใช่ละเขาเสื้อยุ่มเสื้ออเ้อไอเราว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันยังหู้ไม่ช่ละเอาเสื้อลมาแอมทางในนี่จะได้ลองเพิ่งลองเงเอามาองเชิ่งลองแอมเไม่เสลอดเฮ้ยเท่น่ย เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดทเมถาเฮ็ดแท่เาเอาคือเอาเมถาวรลุกเชยลุกเชยเสียเม่ลุกเชยเลยแบ่บ้านตะปูอันนั้นเม่าวรใส้เรื่อยจากกระตะปูเออเรือกับตะปูเออไปใช้เรื่อยๆเมถาวรใส้เรือจากเรือ เราเรือป,ปิดปิดไฟนะฮะปิดไฟออกปิาไม่เม็ดเด้ไม่เม็ด,ดมเดลยเด้สีใสทางในบ่แม่นยังดอกนีนี่นี่แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคเบออทานมาเนี่ยเนี่ยมาแค่นี้นนี้นน ส่ซปองซิซื้ออัดปองเหมือนยังดอกอัดปองบ่บ่แทกซากกันบ่โกเม็ดเด้บ่มีเม็ดเท่าครับพอได้อยู่ รับเรื่อยเรื่อยเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วเฮ้เนี่ยพ่อเมือนเราบ่มีเราก็เอาอันนี้แล้วเรื่อยเรื่อยเนี่ยแล้ว

เม็ดละโบมีบ่เม็ดมีนะเม็ดนะใส่ละปลาเท่าเด้ปลาเท่าเอาไม่เม็ดใส่ไม่เม็ดจ้ะไม่เม็ดเออไม่เม็ดกับไม้ดอกกับกับคันตี้มีบลตะปูเอ้ย๋อคุณในเปานเงาเปา อ่ะบูหูดีกเ่านเอาเด็กเกบอแต่ว่าตะปูกุบมีเหยือมีอยู่มีรอกตะปูกุบแต่ไม่เม็ดบอมอี่เออเออมันเออแมานเม็ S <S อยากแดกงามๆต้องแทรกล่ะบ้าพก,ากาสิบสามห้าบอันนี้มันต้องจัง 63สึบสอ,อันสิอ้สิ สีเลยว,ว่ะโอ้น้ำหมอกเต็มเฮ้ยไปสมอมกันหละใซ่เลย,ยนตีเ้าขคาบ,บอ ปิดซองเลยเนาะเออปิดซองแผ่นเลยเอาเลยหม่างบอกเลยมาสิปิดซองแผ่นเลยเลยนีโอเบอร์เทิงเลยไหนแต็นเดียวจำรถ นีนี่เนี่ยเห็นละวป้าเทักบอกเอาขึ้นมชเสยเาน้นนี่นี่นี่งานเป็ดปองตุ่นบงบุงุงปปองกันตุ่นตัดก็ได้ต้องอม่มามนี่มา đây này Mày sẽ lại những lái gì đó những lái phèn 13มโม โลดบานเลยคนกระตกอยู่เลยอยู่ nhót thì đó đấy à thử. Oh, sẽ đẩy xong là bỏ đẩy ơi Nhưng nát điều này Đã Hả? Ha. องโล่งลายบแม่นั่นตัวนี้ได้โบเสมอเลยตัวนี้บเทิ้งนี้เข็นบาหาัดเข็นบาตอบ,บอเ่เสมอดิตัวนี้แหละ เฮ้ยตรีนหน่ะเนี่ยลองเลยมีนะาเซละคอนตีแล้วตัวดีนะ ตีดีอยู่ใช่ตีอันนึงอีกตีต้งองมันดีอ่ะเออเอา,ามา เอที่โต๊ะน,นี่เจ่าน,นี้ก็ว่ ลอยหน่อยหมดเสมอกันเนาะหกสิบสี่สามชั้น

มาต้องเบาใส่กระดายมาตะปูกปกุปปนเฮ้ยตะปูกับบะมี่แล้วปูกุปเอ้ย ตูนเนอร์ตะปูกรุบกระมี่แล้วดูอ่ะปูกระมี่บ้านเลยเห็นไะมดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งตะปูนี่โ <Okay. S 1> อเคบ้านเลยตบปะ bản tẹt đi what vào pau ơi ơi โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยงามบ่มีปองตาบอ่บาอตูนสุดยอดบอ่มากออกแล้วนั่นนี่เนอ้องแางตูนที่เลือกกับแม่วา mưa mưa như nóng này thằng sang phân nhung bất thân nhuận hay bỏ tai <laughs> thô là sao cổ thằng sang phân ca bất thân nhuận này này hết không phân vì bầu cổ hết nóng này เออเจสันเพราะว่ามันมันมีปองพี่น้อยเนาะมันมีปองหนุ่มมีปองต่หนุ่มพอดีเบาโกมาอัดข้างในพี่น้อยเนาะนี่อัดเรียบร้อยพี่น้อยเนาะสำเร็จจะเลือกกับมืออื่นยังปองลุ่มกับปองมื่อนีนปองมื่อนีนแหงไงพี่น้อยไอ้ถูมาเบิจ์ดนี่เห็นบ่ปองพี่น้อยเนาะบ่อ่าปองมีปอง พอดีมาอาัดเห็นบองจุงลวงพูนง่ายเลยพี่น้องเลยเออมื้อื่นบอกโกเสีอัดอ,อ,อีกเติมพี่น้องเนาะนี่ยังมาทันแล้ออวโตเบิ้งนี่พี่น,อน้องคำดิข้าวบอข้าวบอเนี่ยข้างบอบอยดิเนะี่ยพี่นบองมิดพี่น้องอุ้ยท่าจ๋ออย่าสลอกกันพี่พี่น้องเลย ยังบ่เบื้องลุ่มยังบ่ทันไอ้อ่าอัดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเทิงอัดแล้วเห็นบ่อัดแล้วเบิ่งเทิงนี่เบื้งปองเห็นบ่ตอนนี้อัดแล้วพี่เห็นไ้บ่มีปองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเบงลุมยังเป็นปองอยู่บ่เบงเทิงบ่โกอัดแล้วแต่ว่าเบงลุมยังพี่น้องเอ้ยอ่าห้องน้ําน้องาลีพี่น้องเอ้ยต้องเฮ็ดให้อ่าสําเร็จเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ึบฮะอ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเฮ้าบ่เห็นหยังเลยบาดนี้ฝนกะตกเลยอยู่พี่น้องเอ้างสร้างเพิ่นกะบ่หยุดบ่เซาเพิ่นกะเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่างสร้างเพิ่นกะเฮ็ดของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะป้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยกะยังบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องยังอีกกะ คงได้ซื้อต่อมื่ออืน่นเพอะไรพี่น้องไงมื้อนี้ก็ค่คำแล้วเนาะพี่น้องนะฝนตกเบ่นตป๊าตกตลอดเลยทางบ้านนอ้องซาลีพี่น้องเหนะ็นเนาะอ่าตะอ่ะก็ขอ,อให้พ่อให้ผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นให้ได้ดังสมปรารถนาหรือว่าเชตธุรกิจอันใดก็ขอให้หลับให้ลื่นเนาะอ่า คลิปนี้กับบาโก้เสจบไปเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมฝากากดไลค์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บาโกเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพอเดอมเมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอเก่าเข้ามาสะบายดีพี่น้อยแล้วเจอกันอีพีหน้าเนาะบ๊ายบาย